ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับสู่มาเรนผมเรสก็มีกันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เรามาต่อกันแบบเกม AFK Journey กันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับ AFK Journey กันบ้างนะครับ เผื่อว่าใครสงสัยว่าเลิกเล่นหรือเปล่าวะไอ้นี่จริงๆ คือยังไม่ได้เลิกนะครับ เป็นเกมที่เรารักนะ <laughs> หลายๆคนจะเห็นว่าผมไปติดเกมแล็กอยู่นานนมนะ แต่ว่าก็ยังเล่นอยู่ให้ดูนะครับว่าไปที่ผมเพิ่งต่อนะครับ แล้วก็ VIP ตอนนี้ผมเพิ่งขึ้น 19 นะครับ เพราะว่าอะไรวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาจัดตัวละครใหม่กันนั่นก็คืออาเตเลียนั่นเองนะครับ ตัวละครแสงมืดวันนี้เรามาวิเคราะห์พูดคุยกันนิดนึงนะครับว่าน่ากดไหมแล้วมันจะเก่งมากแค่ไหนสำหรับตอนนี้ก็ออกมาประมาณสัก 1 อาทิตย์ได้แล้วเนาะอาเตเลียนะครับ เรามาดูกันแล้วกันนะว่าดีหรือไม่ดียังไงนะสำหรับตัวละครนี้นะครับ มาทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวละครใหม่อาเตเลียเนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับ มันมาได้มาถึงเป็นตัวละครแสงมืดล่าสุด ตัวล่าสุดเลยนะครับ ที่ออกต่อจากเจน้ำแข็งก็คือเจไคลโอไนอานะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องย้ำเพื่อนๆก่อนนะ วันพฤหัสนี้นะครับพฤหัสที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ วันที่ 3 ใช่ป่าวะ เออใช่แหละนะครับพฤหัสนี้นะครับ หมาป่าจะมานะ ซึ่งหมาป่าฟารามอนะครับเขาได้ข่าวกันว่าเป็นตัวละครที่ใช้ตีบอสได้โหดจัดเผลอๆแรงกว่าฮารักด้วยนะครับ ดังนั้นหมาป่าเนี่ยเป็นตัวที่ผมจะได้ถลุงละ คิดว่าต้องโดนละ คือทรงมันดีอะนะครับ ทรงมันดีนะ ทรงหมาป่ามันดีเทียบกับตัวที่มันผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเกอร์ด้า เป็นไอคันเลน เป็นไอจอมเวทโลกินะครับ นี่คือผมข้ามหมดข้ามยาวนะครับ ตั๋วคือเยอะมาก เพชรเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวจะจัดหมาป่ากันดังนั้นเดี๋ยวพฤหัสนี้เรามาเจอหมาป่าพร้อมกันนะครับ จัดเต็มแน่นอนแล้วจะมาเร็วขึ้นนะ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอยากรีบจัด เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวตีบอสเนี่ยต้องรีบกดตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับทุกคน มาส่วนวันนี้นะครับ เรามาดูเรื่องของตัวละครอาเตเลียกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ นี่ตัวละครแสงมืดตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ก็คืออาเตเลียนั่นเอง ซึ่งล่าสุดเนี่ยให้สังเกตนะครับ แสงมืดผมยังเป็นกระปิดกระปออยู่นะ ก็คือไม่ได้อัดมากละ เท่านี้ก็คือยังติด top 20 ได้อยู่ก็เพียงพอนะครับ ไม่ได้สุลต่านเหมือนที่กรอบขาวโอ้โหกรอบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ <laughs> นะครับไม่เป็นไรเราเล่นเท่าที่ไหวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าอาเตเลียน่ะ ธีมของมันน่ะมันคล้ายๆกับไคโอไนอาเลยก็คือเด่นในเรื่อง PVP Arena Supreme Arena นี่โหดจัดนะครับอาเตเลียนี่เป็นตัวเด่นเลย เดี๋ยวให้ดูกัน มาธีมคล้ายๆกับตัวไคโอไนอาเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ร่วมอันดับ 5 แล้วเพราะผมไม่ได้กดอาเตเลียสักทีเดี๋ยวต้องกดละ ที่ 1 ของเซิร์ฟตอนนี้นะครับ ที่ 1 เขาก็ใช้เป็นไคโอไนอานะครับ ส่วนที่ 2 ใช้อะไรเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะ ไอที่ 3 นะครับ ที่ 3 นี่เขากลับมาได้เพราะว่าเขาใช้อาตาเลียนะครับ ซึ่งอาตาเลียกับไคโอไนอาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นทรงคล้ายๆกันเลยที่ดูแล้วเนี่ยเล่นได้ นะครับ ใช้งานได้ที่ 4 ก็ไม่ได้ใช้ที่ 4 ก็น่าจะไม่ค่อยได้เปิดเหมือนผมนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเดี๋ยวผมจะลองสู้กับคนนี้ดูนะครับ สู้แบบไม่มีอาตาเลียนะ ซึ่งอาตาเลียน่ะบอกเลยนะครับว่า PVP นี่โหดจัด มันมาทรงเดียวกับไคโอเนอาก็จริงแต่ว่าจะคนละแนวไคโอเนอาเนี่ยมันจะหวังพึ่งตัว ulti เป็นหลักเพราะเป็นสาย mage นะครับ ถ้า ulti ออกและปลดสุดแช่แข็งตายได้ burst damage ใน ulti นะครับ แต่ว่าอาเตเลียนะครับเป็นแสงมืดสายโจรที่มันเป็นสาย burst นั่นเอง สาย burst ที่ไม่ได้พึ่งพา ulti มากก็คือมาถึงแม่งก็เปิดเกมพุ่งมาชุบชาร์ปเก็บตัว damage ที่อยู่หลังตัวหลังๆ ได้แรงมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าอาเตเลียเนี่ยมันแพ้ตัวไหนบ้าง ผมจะลองใช้ทีมที่เป็นทีม burst damage เก็บอาเตเลียดูซิว่าเราจะเก็บไหวหรือเปล่ากับทีม stun อาเตเลียเนี่ย เราให้ฟังคร่าวๆก่อนเลยนะครับ มันเป็นตัวที่
Brighten up the battlefield.
burst แรงมากเก็บไวมากและ skill คือมีเวลามัน burst มันพุ่งมาเก็บเนี่ย มันจะเป็นอมตะ มันจะไม่โดน status มันจะไม่โดน damage แถมมี heal ด้วยเวลามันปั่น และอย่างหนึ่งคือเวลามันตายนะครับ มันจะกลายเป็นหอกทำให้หอกเนี่ยตีเพื่อนตลอดเวลาด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างโกงใช้ได้นะครับ ใน PVP นี่ต้องบอ กว่าโกงใช้ได้เลย
Check out my latest invention.
เป้าหมายของอาเตเลียคือมันจะโจมตีศัตรูที่อยู่ทำ damage ได้สูงที่สุดก่อนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่นดูสิ
Here I am.
ว่าทีมนี้ผมจะไหวไหม แต่ดูทรงแล้วอาจจะไม่ไหวก็ได้นะ ผมลองเล่น burst มั่ง นี่คือทีม burst ปะทะทีม burst เลยนะ เอา burst บวก burst ไปเลยว่ากูจะไหวไหม นะครับ burst บวก burst ไปเลยนะ heal ไม่ต้องด้วย ไม่มี heal แล้วกูจะไหวไหมวะ หรือผมต้องเอา heal มาวะ เอาแฝดเหรอ เอาแฝดปะล่ะ เอาแฝดมาทำฮาระก่อน ไม่เอามาลองนี้กัน อ่ะลองดูนะครับว่าทีม burst ปะทะทีม burst จะเป็นอย่างไร อันนี้ผมยอมแพ้เอ้ยอย่าเพิ่งดิ อ่ะนี่ผมตายแล้วบอนนี่ คือถ้าเขายิ่งใช้อาตาเลียคู่กับ ไอพ่อมดนี่นะ ผมรู้สึกว่าแม่ง combo ชิบหาย เพราะว่ามันแรงมากครับ แรงแบบโคตรแรง
Behold my majestic
หายไปเลย หายแบบหายไปเลยนะ นี่ตอนนี้อาตาเลียนี่อาตาเลียแม่งตายแล้วกลายเป็นหอกนะครับ กลายเป็นหอกเห็นไหมตอนนี้อาตาเลียตายไปแล้วนะ ดูกันไม่ทันอ่ะดิ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าอาตาเลียมันโหดจริงใน PvP แต่ว่าถ้าเจอทีม burst แบบผมนี่ก็
A dream come true.
ไม่รอดนะครับ มันมีวิธีแก้ทางอยู่ก็คือใช้ทีม burst นี่เองนะ เดี๋ยวมาพูดกันแล้วกันเนาะว่า สังเกตไหมครับ อาตาเลียนะครับ เก็บ เก็บบอนนี่ผมไปตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะให้ดู slow slow อีกรอบหนึ่งปึ๊บบอนนี่กูโดนยังมันจะพุ่งมาครับ ฟึบนี่โดนแทงเรียบร้อยตายแล้วก็อาตาเลียเป็นตัวที่บางนะครับเห็นไหมโดนฮารักเก็บตาม เก็บตายตามแต่ว่าตายปุ๊บมันยังเป็นหอกมันเก็บฮารักผมต่อนะครับนี่คือถ้าเกิดคุณดันสุดแบบนี้นะ มันแรงนะครับมันแรงมากแต่ว่ามันจะแพ้ทีมที่เป็น เทซี่หรือว่าทีมที่เป็น อะไรวะจำไม่ได้ละเดเมียนเพราะว่ามันเป็นตัวที่ off stage อาตเลียเนี่ยมันแพ้ตัวที่เป็น off stage นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับตัวอาตเลีย เห็นไหมครับเรียบร้อย เล่นได้อยู่นะครับดังนั้นก็คือเล่นได้อยู่ ถึงคนไม่มีอาตเลียก็สามารถเล่นได้อยู่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ skill กันต่อเดี๋ยวผมไล่ลองให้ดูทีนึงว่าถ้าผมสู้อีกรอบนึงผมจะไหวไหมเพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนทีมเลย ไอมาตินก็เล่นผมใหญ่เลยครับไม่ได้เปลี่ยนทีมนะไอมาตินเล่นผมใหญ่เลยเดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อยมาเล่นผมลงมาที่5ละ ไม่ได้เปลี่ยนทีมแป๊บเดียวแม่งเอาใหญ่เลย เอาชิบหายไม่เจอมาติน ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill กันแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวค่อยมากลับไปแก้แค้นแต่จะให้ดูว่าอาตเลียเนี่ยมันเด่นใน PvP จริงๆแล้วก็แรงจริงๆแต่ว่า ไม่ได้ เป็นตัวที่จำเป็นมากแล้วกัน คล้ายๆไคโอเนอาเลยแต่คนละแบบนะคนละสไตล์ ไคโอเนอาพึ่ง ulti นะครับ มา ดังนั้นเนี่ยมาดูกันดีกว่าอาตเลียนะครับ ulti นะครับก็คืออย่างที่บอกมันมี ulti อะ passive ของ ulti นะครับก็คือเรามี passive แล้วแหละก็คือเปิดตัวมาเนี่ยถ้าตัวเราตายนะครับ passive เนี่ยมันจะกลายเป็นสว่านก็คือไอหอกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะดาบสว่านนะผมเรียกดาบสว่านแล้วกันกลายเป็นดาบสว่านที่จะทำ damage ต่อศัตรูเรื่อยๆในสนามรบ นะครับซึ่งมันจะทำ damage ลดลง 35% นะครับจากเดิมที่มันตี 100% เนี่ยมันจะตีเหลือแค่ 65% นั่นเองดังนั้นก็คือดาบไม่ได้แรงหวือหวาไม่ได้แบบเฮ้ยชิบหายแล้วเป็นดาบก็ยังแรงขนาดนี้กูตายพอดีนะครับมันยังปรับสมดุลอยู่นะส่วน Active นะครับเวลากดใช้ ulti นั่นคือมันจะกลายเป็นหอกยักษ์ปึ้งแทงลงมานะครับทำ damage ใส่ศัตรูเป็น True Damage ด้วยนะแต่ไอ้ True Damage นี่ไม่ต้องหวือหวามากนะครับเพราะว่า True Damage แม่งมาตั้งแต่สมัยวาก้าละซึ่งวาก้ากากนะครับกูสาวคาดหวังอย่างสูงนะครับกดก็ซะเต็มเลยแต่กากจริงนะครับเอาไว้สลับกับตัวหมาป่าได้เลยเฮ้ยมันเป็น season เดียวกันปะเฮ้ยมัน season เดียวกันสลับหมาป่าได้เลยนะครับใครเปิดวอลก้ามาเตรียมสลับหมาป่าเลยนะ เพราะว่าตัวม่วงนะครับ season เดียวกันวะถ้าผิดขออภัยนะครับอ่ะเอามาทำ damage นะครับแล้วก็ปึ๊บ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 และตอนที่ทำ damage เป็นสว่านเนาะยักษ์ออกมาเนี่ยมันจะเป็นอมตะด้วยนะครับทุกคน เห็นไหม ก็คือทำ damage กับเป็นอมตะแค่นั้นแหละนะครับจบนะอันนี้เป็น ulti ทีนี้ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยเป็น skill พุ่งแทงเพราะว่าอัตเลียเป็นสายหอกแหลมที่มันจะพุ่งแทงเลยนะมันจะพุ่งแทงไปเลยนะครับไปอยู่ข้างหลังศัตรูนะครับสำหรับตัวละครที่ โดนพุ่งไปเนี่ยอาตาเลียเนี่ยตอนที่พุ่งไปมันจะเป็นอมตะด้วยนะครับ มันจะทำ damage ระยะแนวตรงฟึบแทงเข้าไปเลยนะไปอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ เป็นอมตะตอนแทงด้วย เห็นไหมตอนที่มันใช้ skill อาตาเลียมันจะเป็นอมตะมันหลบหลีก skill ได้แต่ว่าอย่างที่เห็นกันเมื่อกี้เลยนะ ถึงมันจะหลบได้ถ้า damage เราแรงๆ burst burst แรงๆแบบเมื่อกี้เหมือนกันเนี่ยอาตาเลียก็ร่วงเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้อาตาเลีย transform skill ที่3อาตาเลียมันจะกลายเป็นหอกหมุนติ้วๆนี่แหละ ตอนที่มันหมุนนะครับ มันจะทำ damage แล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับ เพิ่มเลือดนั่นเองนะ recover ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือมีเมื่อกี้ตอนพุ่งมาก็เป็นอมตะ skill ที่3หมุนๆก็เติมเลือด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้อัตเลียมันโกงจนแบบว่าฆ่าไม่ตายไม่ใช่นะอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยนะ skill ที่4นะครับ skill ที่4อัตเลียจะเพิ่มคีนะครับ เป็น passive อัตเลียคือเพิ่มคีนั่นเอง 16 เพิ่มสูงสุดก็ 20 กับ 50 เลยนะ เออสะสมไปถึง 50 เลยนะครับ เพิ่มคีก็จะติดคีคีแตกกันไปนะทุกคน และถ้าเราปลดอาวุธมาดูกันนะครับอาตาเลียเนี่ยถ้าที่ดูกันนะครับ3 skill แรกตัวเดียวไม่ work บอกเลยว่าไม่ work ไม่ต้องเล่น <laughs> ถ้าไม่มีงบไม่ต้องเล่นเลยนะครับ ถ้ามีงบนะต้องปลดอาวุธ และปลดอาวุธไม่พอนะครับ ต้องบวก 15 เท่านั้น ปลดขั้น 4 เท่านั้นเพราะอะไรนะครับ ปลดอาวุธปุ๊บเนี่ยเวลาอาตาเลียนะครับ อาตาเลียมันใช้ท่าที่ 2 ท่าที่พุ่งไปแทงอะครับท่าที่เอาไว้ kill อะนะครับ มันจะทำ damage ต่อเนื่องนะ แล้วก็จะทำ damage เป็นศัตรูแนวตรงนะเห็นปะฟึบชึบชึบแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มันจะ prioritize ศัตรูที่อยู่แนวตรงก่อนนะครับ พุ่งไปแทงปุ๊บทำ damage ต่อเนื่อง และที่สำคัญคือมันจะเพิ่ม damage การทำ damage ไปด้วยอีก 200%นะครับ กับทำ damage ศัตรูในแนวพุ่งของมันด้วยดังนั้นถ้าเกิดอยู่ในแนวพุ่ง 3 ตัวมันก็โดนหมดเลยฟึบเรียบร้อย และถ้าเกิดเราตีบวก 10 นะครับบวกวุฒ10 damage เพิ่มขึ้นเป็น280 และบวก 15 นะครับ อันนี้สำคัญนะสำคัญอาตเลียจะเพิ่ม execution 50 และเมื่อไรก็ตามที่อาตเลียนะครับ ช่วยฆ่าหรือว่าฆ่าศัตรูนะ ไอ skill พุ่งเนี่ย reset cooldown เหมือนบัตไหลอะครับ ใครเคยเล่น ROV นะ บัตไหลเลย แค่ช่วยฆ่าก็พอหรือฆ่าศัตรูก็ได้ skill พุ่งมันพุ่งต่อเลยนะ มันพุ่งต่อเลยนะครับทุกคน เออ อันนี้คือดีงามนะครับ ดีงามเลยนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นนะ ก็ต้องเป็น M บวกและปลดอาวุธสุดนะครับ อันนี้ขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำ ถ้าไม่มีงบก็คือข้ามได้เลย ulti นะครับ ulti นี่น่าสนใจแต่ว่าไม่ได้ว้าวมากก็คืออัตเลียเนี่ยนะครับไอ skill พุ่งเนี่ย skill พุ่งกับ skill อะไรกันวะ skill พุ่ง and Sacred Slash Sacred Slash คือ skill อะไรวะไม่เห็นมีเลย เอาเป็นว่า skill พุ่ง skill ของอาตาเลียเนี่ยแหละครับ <laughs> นะครับนะมันจะทำการลดโล่ ลดโล่นะครับ ย้ำว่าลดโล่นะครับ reduce the target shield value 800%ดังนั้นเวลาเจอตัวละครที่มันมีโล่ อย่างเช่น ไอชื่อเลยนะฮิวไอตัวที่มันเป็น สีฟ้าเผ่าฟ้าแล้วมีโล่อะผมจำชื่อตัวไม่ได้ละนะครับไอที่เป็นนักหมัดกล้ามใหญ่นะครับผู้ชายอันนั้นน่ะมีโล่ใช่ปะมันมีโล่ขึ้นมาเป็นแถบดังนั้นถ้าเจออาตาเลียนะครับถ้าเป็นสุพิมพัฒน์นะโล่หายนะครับ 800% โล่หายเลยหรือไคโอเนอาก็ได้เจอไคโอเนอาที่มันมีโล่น้ำแข็งเนี่ย อาตาเลียเคลียร์โล่นะครับก็คือเป็นตัวเคลียร์โล่นั่นเองมันไม่ใช่ลดเกราะนะครับไม่ใช่ลด defense ลด MDef อะไรเงี้ยไม่ใช่นะเป็นการเคลียร์ค่าโล่ที่ศัตรูมีดังนั้นก็คือสรุปโดยรวมตรงนี้นะครับจาก skill และจากการวิเคราะห์นะครับจากที่เห็นมาด้วยนะ PVE ไม่ได้ว้าวตีบอสไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าเกิดจะตีบอสเนี่ยไคโอเนอายังพอได้อยู่บ้างแต่อาตาเลียนี่คือตีบอสไม่ต้องคาดหวังเลยนะ ไม่ต้องคาดหวังในการใช้อาตาเลียตีบอสนะครับเพราะว่า True Damage มันก็ไม่ได้ว้าวเลย นะครับ True Damage นี่ธรรมดามาก skill ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นไอ้ passive ของอาวุธบวก15เนี่ยมันก็ต้องฆ่าหรือช่วยฆ่านะครับถึงจะพุ่งแทงได้เรื่อยๆดังนั้นบอสมันมีบอสตัวเดียวมันไม่ตายอยู่แล้วอะไอ้บอส Endless เงี้ยนะครับ skill บวก15นี่คือไม่ผลเลยดังนั้นถ้าจะเล่นตาเลียนะครับ PVP จ่าเหมือนเดิมนะแต่ PVP นี่โหดจริง โหดก็จริงแต่ว่ามีทางแก้เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่างที่เห็นกันไปเลยเนาะดังนั้นก็ถึงสำหรับผมไม่ได้ตื่นเต้นมากนะครับอาตาเลียผิดหวังเหมือนกันนะ เราจะรอตัวถัดไปไหมล่ะ เดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนึงกันแต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าถามผมนะ ดูครับผมพร้อมมากเลยนะสำหรับการดันสุด1ตัวหรือผมไปดันตัวเก่าๆก่อนก็ได้นะครับดันฮารักดันลิงอะไรเงี้ยดันก่อนก็ได้อาตาเลียมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแล้วกันเนาะ เอามาคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันส่วนใครที่อยากจะแก้ทางอาตาเลียก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับใช้ทีม Burst ได้เลย นะทุกคน ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวหมาป่าเรามาเจอกันมีอะไรพูดคุยในใต้คลิปเช่นเคยนะครับแล้วก็ผมยังเล่นอยู่นะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าหรือว่าไปเล่นเกมบ่อยๆก็อย่าเพิ่งจากกันไปนะฝากติดตามกันด้วยไว้เจอต่อในคลิปหน้าครับผมเพิ่งเติมไปเลยเนี่ยตอนแรกกลับมาจัดอาตาเลียแต่ดูคลิปหน้าแล้วกันว่าผมจะจัดหรือเปล่า ไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก member ช่องนะครับเป็นชาวเกลือสมัครที่ใต้คลิปแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยแนะนำกันได้นะครับผมมาเดี๋ยวตีมาตีให้ดูรอบหนึ่งว่ากูจะแพ้ไหม โอเคนะครับปึ๊บ defeat หรือเปล่า
Nothing to be afraid of.
เรียบร้อย นะครับไปเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ